วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเอ นามสมมุติอายุ 32 ปี พร้อมของกลางหลายรายการ โดยจับกุมได้ในพื้นที่ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี พร้อมตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ได้เดินทางเข้าแจ้งความว่าได้มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ที่ร้าน และลักเอาทรัพย์สินไปหลายรายการรวมมูลค่า 20,000 กว่าบาท โดยมีภาพวงจรปิดเป็นหลักฐาน หลังรับแจ้งเหตุจึงได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ก่อนจะมีการติดตามตัวคนร้ายได้ในที่สุดซึ่งจากการสอบสวนนายเอ นามสมมุติผู้ต้องหารายนี้สารภาพทั้งน้ำตาว่าก่อนหน้านี้ตนทำงานเป็นคนงานส่งเหล็ก จากนั้นก็ตกงานจึงมาลักทรัพย์เพื่อหาเงินให้ลูกไปโรงเรียนและซื้อขนมกิน เพราะเงินเดือนภรรยาไม่พอใช้ ตนยอมรับว่าก่อเหตุมาแล้ว 2-3 ครั้ง แต่ครั้งล่าสุดที่จับได้ยังไม่ได้เอาทรัพย์สินไปขาย ตนอยากขอโทษว่าตนเองผิดไปแล้ว เบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพจึงได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.ไทรน้อย ก่อนนำตัวฝากขังดำเนินคดีต่อไป ส่วนของกลางทั้งหมดหลังทำบันทึกจับกุมเจ้าของได้ติดต่อพนักงานสอบสวนขอรับคืนกลับไป